คุณเจนบอกว่าคนเจ้าชู้หยุดได้ไหมคะนะครับมันต้องดูครับแยกเป็นกรณีไปนะครับ คนเจ้าชู้ที่เจ้าชู้โดยกมลสันดานนะครับเรื่องนี้มันเกิดจากปม นะครับมันเกิดจากปมนะครับแต่ถามว่าเขาหยุดได้ไหมหยุดได้ครับกับเจ้าชู้ประเภทที่เราไม่ใช่ความสุขของเขา นะครับ แต่ถามว่าเขาหยุดได้ไหมหยุดหยุดได้ครับ นะครับเพราะสุดท้ายแล้วอธิบายงี้ครับ ไม่ว่าจะเจ้าชู้มากหรือเจ้าชู้น้อยหลายคนบอกว่าเขามักมากในกามข้ามันไม่รู้จักพ่อพ่อแม่มันไม่สั่งสอนโคตรโง่สักการะของมันนู่นนี่นั่นด่านะครับสาเสียใจเสียนะครับ แต่นะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยคนเจ้าชู้คือคนที่มีปมในใจว่าเขาเป็นคนโง่อยู่ตลอดเวลาครับ นะครับ เขาเป็นคนโง่อยู่ตลอดเวลาถ้าคุณเป็นคนที่สังเกตดีๆเนี่ยคนเจ้าชู้ส่วนใหญ่ จะค่อนข้างหน้าตาดี หรือมีเอกลักษณ์ของตัวเองหรือเป็นคนที่มีไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของตัวเอง นะครับและคนกลุ่มนี้นะครับมักมีปมในวัยเด็กเลยครับ มักถูกชมว่าเป็นคน หล่อสวย นะครับเท่ดีดัง แต่สิ่งที่มันขาดหายไปคือคนมองข้ามความฉลาดของเขาครับ พอตัวเองไม่ไม่เคยถูกชมว่าเป็นคนฉลาดเนี่ยเขาจะรู้สึกในใจว่าเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยฉลาดเพราะงั้นเนี่ยเวลาเขามีใครอยู่ในชีวิตเนี่ยมันเลยรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้ฉันคบไปเนี่ยกูดูโง่หรือเปล่าวะนะครับและ อืม ถ้าจะดูฉลาดต้องคบหลายๆคนเพื่ออะไรครับเพื่อให้คนปรบมือครับ นี่เฮ้ยแกเก่งจังเลยทำไมถึงเนี่ยมีคนมาติดแกงอมแงมเลยเฮ้ยมันคนเก่งคนฉลาดคือต้องการการยอมรับให้เพื่อนๆยอมรับครับว่าตัวเองเป็นคนฉลาดครับ แล้วคนนี้เอ้ยก็รู้สึกว่าโง่ครับแล้วก็ไปคบกับอีกคนพอคบกับอีกคนก็รู้สึกว่าเอ้ยตัวเองโง่ว่ะก็คือคนนี้คงไม่ใช่หรอกนะฉันถ้าคบคนนี้ฉันโง่ตายเลยแล้วก็ไปคบอีกคนคือกระโดดจ้ำไปเรื่อยๆจ้ำไปเรื่อยๆจ้ำไปเรื่อยๆ การหยุดคนเจ้าชู้คือการที่เรา ให้ความจริงอันใหม่กับสมองของเขาครับโดยการบอกว่าเขาเนี่ยฉลาดแล้ว เพราะในใจปอมมันไม่มีใครมาปิดแก๊ปคือรู้สึกว่าตัวเองโง่อยู่ตลอดเวลาและเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณไปปิดปมตรงนี้นะครับว่าเขาเป็นคนฉลาดแล้ว เขาจะรู้สึกว่าเออ ไม่ต้องกระโดดไปไหนแล้วนะครับเพราะอยู่ตรงนี้ก็เออฉันรู้สึกว่าฉันเป็นคนฉลาดแล้วนะครับคนเจ้าชู้เนี่ยมันมีงานวิจัยนะครับมากกว่าสิบเอ็ดสาเหตุที่ทำให้คนมีพฤติกรรมเจ้าชู้ครับหนึ่งในนั้นเนี่ยเช่น การถูกดุด่าในช่วงวัยเด็กก็มีผล การที่พ่อแม่เนี่ยให้ความสำคัญกับพี่สาวมากกว่าให้ความสำคัญกับน้องสาวมากกว่าให้ความสัมพันธ์กับให้ความสำคัญกับน้องชายมากกว่ามีผล นะครับมันมีผลในในใจนะครับเพราะงั้นเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณอยากหยุดคนเจ้าชู้เนี่ยให้บอกว่าเขาเนี่ย นะครับเก่งแล้วเขาเป็นคนที่ฉลาดแล้วนะครับเขาเป็นคนที่เหนือที่สุดแล้วในเรื่องนี้เพราะสุดท้ายแล้วคนเจ้าชู้คือคนที่ต้องการการยอมรับครับ เราไม่รู้ว่าชีวิตของหลายๆคนเนี่ยมันผ่านชีวิตมายังไงก็ตามแต่แต่ปลายทางจริงๆมันทำทุกอย่างเพื่อให้คนอื่นปรบมือ ว่ามันเก่งครับแล้วทำไมคุณไม่ปรบมือให้มัน <laughs> แล้วมันก็คิดว่ามันเก่งนะครับ
วิธีการทำให้คนเนี่ยไม่สามารถทะลุจากคุณไปได้ไม่สามารถไปดึงคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ได้แล้วเลือกคุณคนเดียวเรื่องนี้เนี่ยอยู่ในคอร์สสั่งจิตครับให้เขาเลือกเราคนเดียวครับวิธีการขังคนเอาไว้ในหัวของเขาเองครับและในนั้นให้มีแต่คุณครับราคาเต็มครับ เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ คุณสามารถจัดการให้เขาอยู่ในกรงและไม่ต้องออกจากกรงที่ฉันขังคุณทำให้เขามองมาที่คุณคนเดียวโฟกัสที่คุณคนเดียวครับ โปรพิเศษของวันนี้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ปัจจุบันนี้ยังเหลือสิทธิพิเศษอีกเพียงเจ็ดท่านสุดท้ายเท่านั้นคุณต้อง capture แล้วส่งไปที่ ไลน์ แอดที่ครูคมปักหมุดด้านล่างนะครับ